เราให้เพื่อนมารับแต่เพื่อนก็ไม่มารับ เดี๋ยวต้องมาโทรหาเพื่อนสักหน่อย เธอมารับฉันหรือยังอ่ะ มันก็นานแล้วนะ 10 โมงแล้วเนี่ย โอ้ยฉันมาตั้งแต่6 โมงตอนนี้10 โมงแล้วแกยังไม่มารับฉันอีกอ่ะ โอ้ย ต้องกลับเองอีกสินะ ว้าย กลับเองก็กลับ โอ้ยอะไรอ่ะ ชี เอ๊ะใครโทรมาอีกอ่ะ ไหนลองรับดูสิ ข่าวเหรอ ข่าวเหรอ ดูดีกว่ามีข่าวอะไร ฮะวันนี้เป็นคืนล้างบาปเหรอ ช่างเถอะมันยังไม่ถึงตอนกลางคืนเลย กลับบ้านดีกว่า น่าจะข่าวปลอมนะฉันว่า ไปดีกว่า ข่าวปลอมมันหลอกคน เดี๋ยวฉันก็ต้อง มาระวังข่าวปลอมอีก ไปดีกว่า ถึงบ้านแล้ว เปิด ข้าวเสร็จแล้ว โอ้ยปิดด้วยสิ คืนล้างบาปอะไร ไม่มีหรอกคืนล้างบาปอะ เดี๋ยวฉันก็ต้องไปอาบน้ำสินะ ไปอาบน้ำดีกว่า ไปเปลี่ยนชุดด้วย ใส่ชุดอาบน้ำกัน อาบน้ำดีกว่า อ้าวทำไมไฟมันดับเองอะ ทำไมไฟมันดับเองอะฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ยังดีที่มีแสงอันนี้อยู่ อ้าว ไฟไม่ได้เสียด้วยแล้วใครเอามือมาปิดเนี่ยเฮ้ยเปิดดีกว่า แต่เราก็อาบน้ำเสร็จพอดี ล้างมือด้วย ไม่อยากนอนเลยอะแต่แม่บอกว่า ห้ามนอน ห้ามนอนดึก โอ้ยไม่อยากนอนเลยอยากเล่นมากกว่า แต่ยังไงเราก็ต้องนอนอยู่ดีอะ เพราะแม่ให้เรานอน ไม่อยากนอนเลย เล่น iPad ดีกว่าเล่นเกมกับเพื่อน เอาจอใหญ่ๆไปเลยจะได้เห็นเกมชัดๆ โอ้ย อู้อันนี้จอใหญ่กว่าตั้งเยอะไปเล่นในคอมดีกว่า อะไรวะเนี่ยอ๋อลืมไปต้องใส่รหัสคอมด้วย อึ๊บอึ๊บ อันนี้ตอบอะไรอ่ะ น่าจะตอบลูกบอลมั้งถูกเฉย อ๋อแล้วก็ตังนะคะ นี่ตังเราจะลดไปไหม โอเคมาสตาร์ทอยู่ เอา น่าจะกด อัน YouTube มั้งอัน YouTube อันเนี้ยเอ้ยถูกเฉย โอ้ให้เราพิมพ์อะไรอีกอะ พิมพ์คำว่า พิตต้าเองดีกว่าช่องฉัน ช่องใครอะ เอ้าถูกเฉย อ๋อรอแป๊บหนึ่ง นี่ไงเสร็จแล้วแอป Roblox เล่นเกมดีกว่า โอ้สนุกมากเลย ไปเล่นเกมยิงปืนกับเพื่อนดีกว่า ปังมาสิตั้งเอวอไปเลยครับ มาสิ ปังกลางหัวไปเลย เฮ้ย สนุกจังอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงเหมือนคนเดินเลย เอ้ยลืมไปเลย แม่บอกว่าให้เรานอนแล้ว อะไรกันน่ะ โอ๊ย ไม่อยากนอน ไม่เป็นไรเราก็ยังเช้าอยู่ ไปแอบเล่นกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยอาบน้ำก็แล้วกันเนาะ เฮ้ย ลืมไปเลย เพื่อนเราไม่เล่นข้างนอก โอ้ย แล้วเราไม่มีอะไรเล่น เล่นคอมต่อ โอ้ย เราก็อุตส่าห์ปิดคอมแล้วก็ต้องมาใส่รหัสใหม่อีก เอ้ย แต่รอบนี้เราก็จะไม่พูดแล้ว เพราะเรารู้หมดแล้ว <gasps> มีเพนด้า มา รู้หมดแล้ว นี่จ้ะรู้หมดแล้ว ปังกลางหัวไปเลยครับ ตั้งไอ้ว่า ทำไงอ่ะ ยิงกลางหัวไงอ่ะ แต่งตัวดีกว่า อุ๊ย ปิดม่านด้วยดีกว่า ล็อกประตูเสร็จแล้วนะ ช่วยด้วย แล้วใครมาขออะไรอีกอะ ใครอะ ลองบอกไปสิ ใคร ช่วยด้วย อ้าวแล้วมันใครอะ ฉันจะช่วยยังไง ช่วยด้วย เอ้าใครเนี่ย พูดอะไรไม่เข้าใจเลย เล่นต่อดีกว่า ปังกลางหัวเลยค่ะ โอ้ชนะอีกแล้วชนะหลายรอบแล้ว แรงแดงรถด้วย กลับไปเล่น Roblox ดีกว่า เล่นแบบ Brookhaven ดีกว่า จะได้แต่งตัวสวยๆอุ้ยมีตัวละครแล้วด้วยใส่ดีกว่า ช่วยด้วย เฮ้ย มันเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้ว เฮ้ย มืดแล้วด้วย เฮ้ย น่ากลัวแปลกๆแล้วนะ ช่วยด้วย เฮ้ย ใครอะ ฉันไง <laughs> เอ้ย ใครหัวเราะวะ มันก็ไม่มีใครนี่ อะไรอ่ะนอนดีกว่า ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ห้องน้ำในห้องน้ำใจได้ยัง
ยัง
ห้องน้ำในห้องน้ำใจได้ก่อน
มันจะไหน
นอนดีกว่า
ห้องเจ้าโอ้ แต่นี่บุนี่ไหน
อะไรอ่ะ ใครเคาะอะไรอ่ะ เหมือนเสียงเคาะประตูเลย อาจจะมีความขอความช่วยเหลือก็ได้หรือจะเป็นขอทานก็ได้เราไปดีกว่า แอบดูผ้าม่านดีกว่า เฮ้ยก็ไม่มีใครนี่ เด็กที่ไหนมาเล่นที่บ้านวะ เฮ้ยปิดไฟด้วยสิ เอ้ยลืมแปะหน้าเปิดไฟนี่หว่า ไปดีกว่า ช่วย ด้วย ใครอ่ะ ทำไมไม่ออกมา มันจะมีเสียงแบบนี้ไม่ได้นะฉันกลัวนะ อะไรอ่ะ ทำไมฉันเห็นแล้วฉันเหมือนแบบ เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ ทำไมฉันเห็นแต่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้อะ เฮ้ยฉันจะทำอะไรอะ ทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่านะ ทำไมฉันควบคุมตัวเองไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมฉันมองอันนั้นแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้อ้าย จบบริบูรณ์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะฝากติดตามช่องเราจนไปถึง500ด้วยนะคะบ๊ายบาย